ในที่สุดผมก็ได้เล่นสักทีนะครับสำหรับ Trek to Yomi หลังจากที่ทำวิดีโอพรีวิวมาหลายตอน รอบนี้เล่นรวดเดียวจบ ซึ่งผมเลือกเล่นผ่าน PC ด้วยระบบ Xbox Game Pass นะครับ เอาล่ะความคิดเห็นกับประสบการณ์ที่ได้จากการเล่นเกม Samurai Side Scroll ในโทนภาพขาวดำเกมนี้จะเป็นยังไงเชิญคุณผู้ชมรับชมกันได้เลยครับ Trek to Yomi นั้นบอกเล่าเรื่องราวของฮิโรกิ เด็กหนุ่มที่ถูกฝึกให้เป็นซามูไร ประวัติก่อนหน้านี้ของเขาไม่แน่ชัดนะครับ เรารู้แค่ว่าเขาได้รับการเลี้ยงดูและฝึกฝนโดยซันจูโร่ผู้เป็นอาจารย์ แก่นเนื้อเรื่องเน้นหนักไปที่วิถีของการเป็นซามูไร สมดุลของชีวิตและจิตใจที่จะนำพาให้พระเอกได้ค้นพบกับปลายทางในชีวิตของเขาทว่าจุดหักเหก็เกิดขึ้นเมื่อซันจูโร่ได้รับแจ้งข่าวด่วนว่าหมู่บ้านที่อยู่รอบนอกอาณาเขตเมืองถูกบุกโจมตีจากเหล่าคนร้าย เขาจึงรุดหน้าออกไปในทันทีพร้อมกับกำชับให้ฮิโรกิเฝ้าประจำการอยู่ภายในกำแพงเมืองกับอาอิโกะผู้เป็นลูกสาว อย่างไรก็ตามนะครับอาอิโกะด้วยความเป็นห่วงพ่อเธอจึงขอให้พระเอกติดตามไปช่วย เมื่อไปถึงเรากลับพบว่าศัตรูได้บุกทำลายบ้านเรือน แล้วก็สังหารชาวบ้านไปเป็นจำนวนไม่น้อยเลย ในขณะที่อาจารย์ก็กำลังฟาดฟันรับมือกับเหล่าโจรครับ พระเอกก็ถูกขัดขวางเอาไว้โดยคาเกรุ หัวหน้าโจรที่เป็นต้นตอของการรุกรานในคราวนี้ เขาเห็นดาบคาตานะกับฝีมือที่เกินวัยของฮิโรกิหมอนั่นจึงเปิดโอกาสให้เราได้ดวลดาบกับเขา แต่ว่าอันที่จริงแล้ว มันกลับเป็นการข่มเหงพระเอกที่อ่อนวัยกว่า กระทั่งซันจูโร่เข้ามาขัดขวางในวินาทีที่คาเกรุจะลงมือปลิดชีวิตฮิโรกิ อาจารย์เข้ามารับช่วงต่อการประลองนะครับ และท้ายสุดเขาก็เป็นฝ่ายชนะ
恐れの主とは我のことよ。じじい。ひろき。
คาเกรุได้จบชีวิตลงด้วยคมดาบของซันจูโร่ แต่อาจารย์ก็ได้รับบาดแผลฉกรรจ์จนต้องจากโลกนี้ไปด้วยในที่สุด ก่อนตายซันจูโร่ได้ฝากฝังให้พระเอกปกป้องผู้คนและก็หมู่บ้านต่อไป เวลาก็ได้เลยผ่านนะครับ ฮิโรกิเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เขาแต่งงานกับอาอิโกะ พร้อมทั้งทำหน้าที่เป็นผู้นำของเมือง ในขณะเดียวกันก็ยังคอยดูแลความสงบสุขให้กับหมู่บ้านโดยรอบ กระทั่งก็มีข่าวของขุนพลนิรนามที่ยกพลบุกแว่นแคว้นต่างๆ หมอนั้นยกกองทัพเข้าใกล้เมืองของพระเอกครับ และกำลังจะเข้าสู่อาณาเขตหมู่บ้านคามิคาวามุระ ฮิโรกิจึงนำเหล่าซามูไรออกเดินทางไปช่วย และการเดินทางในครั้งนี้เองที่จะเป็นจุดพลิกผันในชีวิตของเขาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับคุณผู้ชมจะต้องไปเล่นต่อด้วยตัวเองนะ นอกจากนั้นตัวเกมยังมีระบบตัวเลือกที่มีผลต่อฉากจบด้วยนะครับ นั่นทำให้ผู้เล่นแต่ละคนอาจจะได้ฉากจบที่ไม่เหมือนกันขึ้นกับว่าจะเลือกแบบไหนนั่นเอง เอาละมาพูดถึงระบบการเล่นกันบ้างครับ Trek to Yomi เป็นเกม Side Scroll Action Adventure ที่มีจุดเด่นเรื่อง Art Direction ที่เป็นสีขาวดำเหมือนภาพยนตร์ซามูไรสมัยก่อน ตัวเกมจะเน้นดำเนินเนื้อเรื่องไปตาม chapter ที่มีด้วยกัน 7 ด่าน ใช้เวลาในการเล่นจบประมาณ 4-6 ชั่วโมง ขึ้นกับว่าต้องการจะเก็บ Collectible Item ให้ครบหรือเปล่า รวมถึงระดับความยากที่เลือกในตอนเริ่มเกมก็จะมีผลด้วยครับ ระบบต่อสู้จะมีปัจจัยเรื่องค่าพลัง stamina เข้ามามีผลทำให้การออกท่าต่างๆ ทั้งโจมตีและป้องกันนั้นต้องคอยระวัง stamina หมดกันด้วย เพราะถ้าหมดไปแล้วนะครับตัวละครของเราจะออกอาการเหนื่อยและเคลื่อนไหวช้าลงชั่วขณะ เปิดโอกาสให้ศัตรูโจมตีเราได้ครับ การป้องกันก็จะมีทั้งการกดบล็อกกด parry และกลิ้งหลบ ซึ่งมีประโยชน์และก็ได้ใช้จริงๆทั้งหมดเลย การบล็อกก็เอาไว้กันพวกการโจมตีจากดาบ parry ก็เพื่อเคาน์เตอร์ศัตรูระดับหัวหน้าและบอส และการกลิ้งหลบก็เพื่อหามุมโจมตีไปอีกฝั่ง หรือว่าอาจจะใช้หลบพวกกระสุนปืนหรือว่าลูกธนู ในด้านของการโจมตีพระเอกจะใช้ดาบคาตานะเป็นอาวุธหลักแค่อันเดียวครับ ไม่ต้องหาเพิ่มไม่ต้องตีบวก ไม่ต้องปรับแต่งอะไรใดๆ แต่ระบบเกมจะมาเน้นหนักในด้านของการตามหา skill การฟันแบบใหม่ๆมากกว่า ซึ่งการได้มาก็จะมาจากการสำรวจก็ไปเจอศัตรูในพื้นที่ Secret Area ล้มพวกมันได้ก็จะได้ combo ใหม่นะครับ หรือว่าบาง combo ก็จะได้จากเส้นทางหลักนี่แหละ ยิ่งได้ทักษะการโจมตีหลากหลายแบบมากเท่าไหร่นะครับ ตัวเอกก็จะเก่งขึ้น แล้วก็รับมือกับศัตรูได้ง่าย และก็มีมิติมากขึ้นครับ เช่นตอนแรกอาจจะมีท่าฟันไปด้านหน้าแค่อย่างเดียวนะครับ ต่อมาเราจะได้ท่าหันหลังกลับมาฟันอย่างรวดเร็ว หรือว่าจะเป็น skill parry แล้วก้าวหลบไปด้านหลังศัตรูและโจมตีซ้ำ combo ที่ทำให้ศัตรูติด stun เพื่อ finishing kill ฉะนั้นแม้จะมีแผนที่ที่เป็นเส้นตรง แต่มันก็จะมีพวกทางลับให้เราได้ลองเข้าไปสำรวจ เพื่อให้ได้มาซึ่ง skill เหล่านี้ รวมทั้ง item เพิ่ม max HP max stamina ของสะสมด้วยช่วยบอกเล่า lore ของเกม แล้วก็ช่องเก็บเพิ่มจำนวนอาวุธระยะไกล ซึ่งว่าด้วยอาวุธประเภทนี้ก็จะมีด้วยกัน 3 แบบนะครับ ได้แก่คุไน ธนู และก็ปืน ความแรงอานุภาพและอัตราเร็วในการยิงก็จะไม่เหมือนกัน ส่วนมากถ้าสู้ในสถานการณ์ปกติผมก็จะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แต่ว่าจะใช้ในบางจังหวะมากกว่า เช่น ธนูเอาไว้จัดการทหารม้า ปืนเอาไว้ยิงเวลาที่มีศัตรูยืนรวมกันเยอะๆ เกมก็จะมีจุด checkpoint เอาไว้ให้เรื่อยๆครับ พอเข้าจุดเช็คระบบก็จะเติมเลือดให้ ส่วนจำนวนกระสุนที่ใช้ไปแล้วก็ต้องไปเก็บเพิ่มในฉากเอง Trek to Yomi มีระบบ puzzle ให้เล่นด้วยนะครับ แต่ก็จะมีแค่แบบเดียวที่เจอบ่อยที่สุดในช่วงครึ่งหลังก็คือ puzzle จำรหัสตัวอักษร ถ้าเรียงได้ถูกต้องก็จะเป็นการเปิดทางไปต่อให้กับเรา ระบบฉาก action scene ที่ต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดก็มีใส่เข้ามาให้ตื่นเต้นด้วย เท่าที่ผมจำได้ก็จะมีอยู่ประมาณ 3-4 ฉาก และองค์ประกอบที่ผมชอบที่สุดของเกมนี้เลยก็คือ การออกแบบด่านและก็มุมกล้องครับ ถ้าให้คะแนนด้านนี้อย่างเดียวนะ ผมจะให้ 10 เต็ม 10 เลย เพราะผู้พัฒนาละเมียดละไมและเอาใจใส่กับการเลือกมุมกล้องอย่างมาก แม้เกมจะมีทิศทางการเล่นในมุมซ้ายขวาซะส่วนใหญ่ แต่ว่างาน visual ก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกแคบหรือว่าอึดอัด เพราะว่าผู้เล่นจะสัมผัสได้ถึงสภาพแวดล้อมที่กว้างใหญ่ รู้สึกได้ว่าโลกของเกมนั้นมีชีวิตมีความสมจริงไม่แพ้เกมระดับ Triple A เกมอื่นๆ มันเหมือนเราได้เข้าไปอยู่ในโลกสมัยยุคเอโดะเลยก็ว่าได้ครับ และส่วนตัวผมคิดว่านี่เป็นอีกหนึ่งเกมที่โดดเด่นเหลือเกินในเรื่องของการออกแบบฉากได้สมจริงเกมหนึ่งในปี 2022 เลยแหละครับเอาล่ะและก่อนจะเข้าสู่ช่วงสรุปนะครับ The Moof ก็ขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนเอาไว้ณตรงนี้ด้วยนะ ทั้ง Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ IT ทั้ง PC โน้ตบุ๊ก หูฟัง เมาส์ คีย์บอร์ด ปรินเตอร์ และก็อื่นๆอีกมากมายครับคุณผู้ชมที่อยากได้อุปกรณ์ IT ราคาเหมาะสมก็แวะเข้าไปตรวจสอบสินค้าเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยที่เว็บไซต์ advice.co.th นะ ที่สำคัญถ้ากดสั่งซื้อแบบออนไลน์ยังสามารถใช้โค้ดส่วนลด The Moof ได้ด้วยยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับนึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับและ Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับคุณผู้ชมที่จำเป็นจะต้องทำงานกับหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีทั้งเลนส์ที่ช่วยตัดแสงสีฟ้า ที่ทำให้สามารถดูหน้าจอได้นานขึ้นลดอาการสายตาเมื่อยล้าได้ กับวัสดุที่มีน้ำหนักเบาแต่ว่าแข็งแรงทนทานเหมาะกับสายเกมเมอร์หรือผู้ที่ใช้หน้าจอจากอุปกรณ์ต่างๆเป็นประจำคุณผู้ชมที่อยากได้แว่นกรองแสงดีๆเท่ๆแบบนี้ก็สามารถติดต่อไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจของ Ophtus นะครับที่สำคัญใช้โค้ด The Moof มีส่วนลด100 บาทด้วยนะ Trek to Yomi สำหรับผมเป็นเกม action adventure ที่ชัดเจนในด้านของการนำเสนอ การเลือกใช้ภาพขาวดำ มุมกล้อง และก็รายละเอียดของฉากหลังที่ทำออกมาได้สวยงาม มีมิติที่เป็นเอกลักษณ์เหมือนการได้ดูหนังซามูไรในยุคดั้งเดิม ยังไงก็ตามส่วนตัวผมมองว่าส่วนที่ฉุดรั้งเกมนี้เอาไว้ก็คือระบบต่อสู้ที่ยังสร้าง Impact ให้กับผู้เล่นน้อยไปหน่อยแอนิเมชันตอนฟันตอน interact กับศัตรูยังดูแข็งๆไม่ธรรมชาตินัก ประกอบกับ pattern เดิมๆในการรับมือกับศัตรูที่อาจจะไม่ได้สร้างความท้าทายให้กับเรา ยิ่งตอนหลังผมใช้อยู่ไม่กี่ท่านะครับ โดยเฉพาะ skill หันหลังกลับมาฟันต่อเนื่อง ที่ทำให้ศัตรูติด stun แล้วตามด้วยท่า finishing คือถ้าเล่นแบบหัวหมอหน่อยก็ใช้แต่ท่านี้ไปจนจบเกมเลยก็ได้ เพราะว่าการทำ finishing จะเพิ่มเลือดให้เราด้วยครับ Trek to Yomi จึงถือว่าเป็นเกมที่มีทั้งจุดที่ดีมากๆ แล้วก็มีข้อสังเกตตามที่ผมได้บอกไป แต่ถ้าวัดเฉพาะความสนุกนะครับสำหรับผม เกมนี้ก็จัดว่าเป็นเกมที่ผมเล่นเพลินนะ เล่นแล้วก็ไม่เครียด แล้วก็ได้ดื่มด่ำไปกับบรรยากาศภายในเกมครับ เอาละ Trek to Yomi เปิดให้เล่นฟรีสำหรับผู้ที่เป็นสมาชิก Xbox Game Pass ส่วนแพลตฟอร์มอื่นก็รองรับทั้ง Steam และก็ PlayStation ทั้ง2 Generation และนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดแล้วละครับท้ายสุดถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของเรานะเอาเลยครับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
怪我しおって。恥を知れ。怪我しおって。